ก็เป็นวิบากร้ายตอนนี้เขาก็กำลังตกนรกนี่ลักษณะอย่างนี้แปลว่า ฤทธิ์เดชของเขานี่มันน้อยลงน้อยลงมันน้อยลงไปเรื่อยๆเหตุเพราะคนไทยช่วยกันกำจัดฤทธิ์เดชเลวร้ายของเขาใช่ไหม นี่แหละคนไทยช่วยกันไปนะช่วยกันติคมประนามประจานลงโทษทางกฎหมายลงโทษทางกฎสังคมอย่างนี้เป็นต้นช่วยกันคนไทยทุกภาคส่วนคนละไม้คนละมือก็ทำไป นะทำดีเรื่อยไปใจเย็นคาบชาติยาวให้เป็นเย็นเรื่อยไปไขความจริงออกมาให้มากมากหมดหมด อันนี้แหละนะ เราจะเห็นชัยชนะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆชัยชนะก็จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆพี่น้องไม่ต้องกังวลอะไรคนที่เชื่อคุณทักษิณก็คือคนโง่เท่านั้นแหละใช่ไหม ถ้าอยากเดือดร้อนอยากหายนะก็เชื่อคุณทักษิณต่อไปใช่ไหม อย่างนั้นน่ะใครไม่อยากเดือดร้อนไม่อยากโง่ไม่อยากถูกหลอกก็ไม่ต้องเชื่อคุณทักษิณใช่ไหม มันต้องเป็นอย่างนั้นน่ะนะโอ้ประวัติที่ผ่านมาเนี่ยยังไม่เคยเห็นความจริงใจ เรายังไม่เห็นความจริงใจใช่ไหม เรายังไม่เห็นผลงานที่แก้ปัญหาได้จริงใช่ไหม แต่เราเห็นผลงานที่สร้างความเลวได้จริงใช่ไหมสร้างปัญหาได้จริงใช่ไหม เราเห็นแบบนี้นะเราจะให้เราเชื่อเหรอจะให้เราเชื่อเหรอ อ้าวแล้วเกิดเนี่ยจริงๆแล้วธนาคารเขาก็มีระบบนู้นระบบนี้อะไรนะที่จัดการของเขาอยู่แล้วละนะจัดการเรื่องหนี้สินต่างๆนานามันก็มีรายละเอียดต่างๆอยู่นะที่ควบคุมมีกฎหมายมีอะไรต่างๆนานาควบคุมอยู่พอสมควร เสร็จแล้วนี่เป็นไง อ้าวสมมตินะ สมมติว่าเขาหาทุนมาซื้อได้จริงเลยมาจากไหนก็แล้วแต่ หาทุนมาซื้อได้จริงเลยเนี่ย ก็แปลว่าเขาเป็นเจ้าหนี้เองใช่ไหม เขาเป็นเจ้าหนี้เองเนี่ย ถึงตอนนั้นน่ะเป็นไงกฎหมายอะไรก็ไม่ได้ออกมานะไม่ได้ออกมาควบคุมอะไรอะไรให้มันถูกต้องเรียบร้อยจะมั่นใจได้ยังไงว่าเขาปกป้องผลประโยชน์ของประชาชนมากกว่าธนาคารที่เป็นอยู่ใช่ไหม เกิดก็ไปออกกฎเกณฑ์ว่าเฮ้ยคุณจ่ายไม่ทันนี่นะอ้าวแล้วยึดที่ยึดทางยึดทรัพย์สมบัติเลยเป็นไง อ้าวแล้วกลายเป็นคนต่างชาติมาด้วยนะเอกชนต่างชาติมาซื้อกลายเป็นว่าทรัพย์สมบัติของคนไทยก็กลายเป็นของต่างชาติของนายทุนไปเลยใช่ไหม แล้วมันจะเอาคืนง่ายไหมล่ะทีนี้มันก็ยากใช่ไหมอันนี้เป็นนโยบายที่นะเรียกว่ารวบหัวรวบหางประชาชนเลยใช่ไหม เรียกว่ายึดทั้งหมดเลยนะยึดทรัพย์สมบัติทั้งหมดเลยนะนโยบายอย่างนี้เนี่ยถ้าออกไปแบบโอ้โหให้เขายึดอะไรได้หมดเลยนี่ซวยเลยนะคนไทยก็ซวยเลยแล้ววันร้ายคืนร้ายเอาไปเพิ่มดอกเบี้ยขึ้นเพิ่มอะไรอะไรขึ้นคนไทยซวยเลยใช่ไหม แย่เลยนะเวลาเขาบีบเนี่ยเขาบีบดอกเบี้ยบีบนู้นบีบนี้เขาบีบได้นะ แล้วเนี่ยเขามีความสามารถนี่มันต้องเชื่อความสามารถของพรรคเพื่อไทยจริงๆนะนี่รัฐบาลเพื่อไทยเนี่ยเขา1 ปีกว่าๆแล้วเขามีความสามารถอย่างสูงที่ทำให้ข้าวของราคาแพงใช่ไหม นี่คือความสามารถของเขา ใช่ไหม นี่ความสามารถของเขานะต้องชื่นชมนะเขาทำข้าวของราคาแพงได้ทำให้ประชาชนทุกข์ยากลำบากใช่ไหม นี่ความสามารถของเขาเพราะฉะนั้นอ้าวข้าวของเขาก็ทำให้แพงขึ้นแพงขึ้นก็เขาทำได้นี่เขามีความสามารถนี่ใช่ไหม เอ้าราคาข้าวของมันคือฝีมือของนักการเมืองของรัฐบาลใช่ไหม เอามันฝีมือใครอ่ะก็ใครควบคุมราคาข้าวของอ่ะใช่ไหมควบคุมนโยบายต่างๆเนี่ยแล้วข้าวของมาราคาแพงฝีมือใครอ่ะใช่ไหมประชาชนทำได้เหรอจะไปขึ้นราคาข้าวของอยากขึ้นแรงงานตัวเองก็ยังขึ้นไม่ได้เลยใช่ไหมอยากขึ้นอะไรอะไรก็ยังขึ้นไม่ได้เลยใช่ไหมแต่รัฐบาลใช่ไหมเป็นผู้กำหนดใช่ไหม กำหนดนโยบายดำเนินการต่างๆใช่ไหมให้มันเป็นอยู่ตอนเนี้ยฝีมือใครอ่ะก็ฝีมือรัฐบาลอ่ะ เอ้าเขาทำแบบนี้ถ้าเขาอยากได้ทรัพย์สินของประชาชนเขาจะทำไงเขาทำสองอย่างก็ตายแล้วหนึ่งทำข้าวของราคาแพงขึ้นไปอีกก็ตายแล้วใช่ไหม ก็รอดจะไปรอดเลย จะไปรอดเลยเขามีนะวิธีทำข้าวของให้ราคาแพง วิธีทำมันมีหลายอย่างอย่างหนึ่งนี่นะขึ้นค่าแรงขั้นต่ำให้สูงสูง เท่านี้แหละทุกอย่างก็จะราคาแพงทั้งหมดเลยใช่ไหม ตายคาที่เลยทีเนี้ยตายคาที่เลยขึ้นค่าแรงขั้นต่ำให้สูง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 ไปเลยนะ เสร็จแล้วคนที่ได้ประโยชน์เป็นไงแรงงานต่างด้าวเพราะแรงงานต่างด้าวจริงๆเขาอยู่บ้านเขาก็ค่าแรงถูกๆแล้วเข้ามาใช้แรงงานในประเทศไทยเป็นส่วนใหญ่คนได้ค่าแรงสูงจริงๆก็คือคนต่างด้าวใช่ไหม เสร็จแล้วคนที่ซื้อข้าวของราคาแพงก็คือคนไทยใช่ไหม เอาเข้าไปสิเท่านี้แหละก็ไม่มีเงินไปไถ่ทรัพย์สมบัติออกมาแล้วใช่ไหม ไม่มีเงินไปใช้หนี้แล้วใช่ไหม เขาก็ทำแบบนี้ไปอ่ะแค่นี้ก็ตายแล้วนะแล้วเขาก็ร่วมไม้ร่วมมือกับกลุ่มทุนต่างๆใช่ไหมร่วมไม้ร่วมมือกับกลุ่มทุนต่างๆนะเป็นไงก็ขึ้นข้าวของราคาให้แพงแค่นี้ก็ไม่มีเงินใช้หนี้แล้วแค่นี้ก็ตายแล้วจะไปรอดอะไรล่ะแค่นี้ก็ตายแล้ว นะแต่ประชาชนก็จะถูกเขาหลอกว่าเฮ้ยเขาขึ้นข้าวของราคาเขาขึ้นค่าแรงให้สูงๆอะไรมันไม่ใช่จะไปรอดนะขึ้นค่าแรงสูงปุ๊บค่าใช้จ่ายทุกอย่างสูงหมด พอค่าใช้จ่ายทุกอย่างสูงหมดเป็นไงประชาชนค่าแรงที่ได้ขึ้นไปนั้นมันจะไม่สู้ค่าของที่แพงขึ้นไปตกลงได้ค่าแรงเพิ่มแต่น่าซื้อของได้น้อยกว่าตอนค่าแรงถูกอีกใช่ไหม ของแพงกว่าอีกเพราะเขาบวกเพิ่มอย่างหนักเลยอ่ะตายคาที่เลยคนรวยเขาไม่ตายเขามีเงินซื้อแต่คนจนนี่สิตายคนจนกลายเป็นซื้อของได้น้อยกว่าเดิมอีกแย่แพงไปทั้งแผ่นดินก็จะลำบาก นะจริงๆแล้วเนี่ยนะค่าแรงเนี่ย ไม่ต้องขึ้นก็ได้แต่ต้องลดค่าข้าวของให้มันถูกใช่ไหม ค่าแรงที่มีอยู่เนี่ยให้ซื้อได้มากๆใช่ไหม นั่นน่ะเป็นทางช่วยประชาชนอย่างแท้จริง ถ้านักการเมืองซื่อสัตย์นะ ไม่มีเงินทอนไม่มีเงินใต้โต๊ะไม่มีเงินสินบนข้าวของจะราคาถูกกว่านี้แน่นอนใช่ไหม นั่นแหละประชาชนถึงจะอยู่รอดนะไม่ใช่โอ้แพงอยู่อย่างเนี้ย